และ เดี๋ยวมีสองเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยยังไม่ยอมสึกนะครับ ผมก็เลยบอกน้องว่ามึงเอาหลักฐานเอาคลิปวิดีโอมา เอามาให้พี่เรวัตนี่เดี๋ยวกูเปิดเองไอ้พระเหี้ยอย่างนี้เอาไว้ได้ยังไง มึงจะเป็นเจ้าคณะจังหวัดส้นตีนอะไรอย่าไปสนใจ มึงรีบสึกซะเลยนะ รีบสึกคลิปวิดีโอนะ ผมดูแล้วไอ้เหี้ยกูจะอ้วก เป็นไงหลวงพี่แจ๋วไหมหลวงพี่แจ๋วไหมโอ้ และอีดอกทองดอกท้อนั่นมันก็ จัดบ้านมันเป็นโรงแรมเลยนะ สี่ทุ่มนัดอีกองค์หนึ่งมาพอพอห้าทุ่ม ไอ้องค์แรกหมดเวลาบอกกลับได้แล้วหลวงพี่กลับได้แล้ว ห่างไปครึ่งชั่วโมงอีกองค์หนึ่งเข้ามา วันหนึ่งมันล่อพระไปสามองค์อ่ะ อีสีกากอบเนี่ยนะฮะโอ้โหอีห่ามึงตูดไวจริงๆเขาคิด ไอ้ไปแล้วไอ้พระเฮี้ยนี่ก็ไปเชื่อเขา ผมเห็นคลิปแล้วกูเอ้ย กูหมดศรัทธาพระเลยเฮี้ยจะไปเวียนหงเวียนเทียนไม่เวียนแล้วกู นอนอยู่กับบ้านดีกว่าเออพระเฮี้ยๆพวกนี้ มัน คือน้องเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไอ้เจ้าคณะจังหวัดอีกองค์หนึ่งเนี่ยไม่ยอมสึกนะฮะอีกองค์หนึ่งหนีไปแล้วอีกองค์ไม่ยอมสึกนะครับ อีกองค์บอกกูยังไม่ผิดแค่กูวิดีโอคอลสไลด์หนอนเฉยๆเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาเปิดเดี๋ยวเอามาเปิดเพราะมีภาพไอ้เจ้าคณะจังหวัดองค์เนี้ยเนี่ย ดูซิว่าชาวบ้านเขาจะเอาหนังสติ๊กยิงหัวมึงไหม โอ้ไอ้พระเฮี้ย พระเฮี้ยเฮี้ยอย่างนี้มึงรีบสึกไปซะ มีอีกเป็นสามสิบสี่สิบรูปเลย ต้อง ไอ้ไอ้พวกกือๆนี่เดี๋ยวเอามานี่เอามานี่แล้วเอาไปช่องแปดด้วยแล้วเดี๋ยวจะเอาไอ้สีกาเกนเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสด้วยมึงบรรยายให้หมดเลยไอ้สีกากอฟว่าใครลีลาอย่างไงใครห่วยยังไงใครหำเหี่ยวยังไงนะมึงมาบอกเลย บอกเลย ไอ้เหี้ยเอาผ้าเหลืองมาห่มตัว วางมาดเป็นชั้นเทพชั้นหาอะไรเนี่ยพวกเราอย่างนี้นะครับ เราตั้งสตินะความชั่วเฉพาะตัวบุคคลมันจะเป็นชั้นอะไรเนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าพระองค์อื่นหรอก เวลามาทำบุญบ้านเราเราก็จะใส่ซองทำบุญเราก็ให้แม่นสิบบาทร้อยบาท มันมันมาว่าเราไม่ได้หรอก นะครับ ศาสนาเสื่อมเสียหมดขอด่าหน่อยเถอะไอ้พระเหี้ยๆพวกเนี้ย นะครับ ยังมีแปดไอ้เต่าเดี๋ยวมึงเอามาให้พี่เรวัตเลย นะ เอามาให้พี่เรวัตดูเลยนะครับไอ้โกเอามาเลย แล้วไม่ให้มันสึกเฉยๆนะ ต้องเอามันเข้าคุกด้วยนะเพราะไอ้แย้มเนี่ยไอ้เหี้ยแย้มเนี่ยเข้าไปตั้งทีมฟุตบอลรอแล้วในคุก ไอ้แย้มเนี่ย ไอ้มหาแย้มเนี่ย ไอ้แย้มไปเป็นกัปตันทีมรอแล้วนะฮะและระดับชั้นเทพทั้งนั้นเลยนะฮะชั้นเทพโอ้ย เออแม่นอย่างน้อยก็ตั้งทีมฟุตบอลในคุกได้แล้ว ศาสนาเสื่อมเพราะมึงเนี่ยขอญาตด่านะ ตอนสมัยปีห้าเจ็ดเนี่ยผมก็ สอนไปแล้วนะคือพระเนี่ยไม่ต้องมีเป็นพระคงพระครูไม่ต้องมีชั้นยศอะไรแล้วครับ ผมก็เคารพกราบไหว้และกราบตีนได้ แต่ไอ้ไอ้ไอ้ อ้าวอี TikTok ไปแล้วละเมิดด่าพระเข้าไปเอออ้าว
บอกไง <laughs> ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วดับหมดเลย TikTok ไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ด่าดีกว่าตบแม่ดีกว่าอีกนะครับเดี๋ยวมาบิณฑบาตมาเนี่ยนะ ลุงอะไรก็ไม่รู้เอาไอ้น้ำปลาร้าเนี่ยไปขว้างใส่ลูกฮุนเซนเนี่ยลุง ลุงทำดีมาก เอามาขว้างใส่ไอ้เจ้าคณะจังหวัดที่ไม่ยอมสึกนี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะบอกจังหวัดอะไร นะครับ จังหวัดเหนือนครสวรรค์ไปหน่อย นะครับ ไอ้ตัวพอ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 พิโลกหายไปแล้วครับนะฮะ พิโลกหนีไปแล้ว โอ้ยเห็นแล้วท้อใจเลยไอ้ห่าเดี๋ยวนี้เห็น ปกติไปส่งหลานนี่ เจอผ้าเหลืองผมก็จะ แวะใส่บาตร ซื้อแกงถุงใส่บาตรใส่บาตรก็จะถามว่าที่วัดจำมีพระจำพรรษาอยู่กี่องค์ครับ สิบองค์ผมก็ใส่สิบถุงเลยนะ นะครับ ตอนนี้มึงไม่ได้แดกกูเลยไอ้เหี้ยไปหาแดกเอาเองเถอะไปผัดมาม่ากินเอาเองเถอะ ไม่เอาแล้ว โอ้โหและวัดดังๆทั้งนั้นเลย ไอ้เต่ากับไอ้โกมันว่าพี่ผมบาปหรือเปล่านะ ไปศึกพระชั้นผู้ใหญ่ไม่ใช่พระผู้ใหญ่เหรอไอ้เหี้ยพวกนี้หลอกแดกมานานแล้ว มันหลอกแดกชาวบ้านมานานแล้วให้ชาวบ้านไปกราบไปไหว้ มันพุทธพาณิชย์ วางมาด ผมไม่ด่าผู้หญิงนะ เพราะผู้หญิงอายุอ่อนกว่ามึงมึงแก่กว่าเขาเหมือนกับเด็ก มาหลอกผมอย่างเงี้ยมันจะมาหลอกได้ไงเราประสบการณ์มันมากกว่า มึงมันเหี้ยเองอะนะครับ ไอช่องดำมันเตือนแล้วนะครับว่าเมื่อกี้ไปด่าพระพุทธศาสนาหรืออย่างไงไม่รู้ไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคลอย่างวัดไร่ขิงหลวงพ่อท่านก็ยังศักดิ์สิทธิ์ก็ไปทำบุญวัดปากน้ำก็ หลวงพ่อ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำคนก็ไปกราบไหว้ นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ วัดพระพุทธฉายพระพุทธบาทอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวครับแต่ว่าเหี้ยเข้าไปเป็นเจ้าอาวาสเหี้ยกว่ากันนะ มันไม่ไหวครับ ดีเหลือช่องเดียวสบายดี ดูแต่ YouTube เนี่ย เดี๋ยวอย่างนี้ครับ เดี๋ยวขวาดมารศาสนาผมใช้คำว่ามารศาสนาคือพระเนี่ยถ้าปราชิกนะครับหรือประพฤติตนไม่น่าไปเคารพกราบไหว้เนี่ย มันบางองค์เนี่ยยังไม่ยอมสึกครับ บางองค์ยังไม่ยอมสึกครับมันมีไม่ยอมสึกว่า รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าอาตมา อะไรเสพ เสพอะไรร่วมประเวณีกับหญิงอื่นคือมันแต่ไอ้พวกที่ยอมสึกเนี่ย มันถ่ายคลิปโป๊วิดีโอเขาไว้ครับ อีสีกากอฟนี่มันมันพิเรน มันถ่ายแล้วมันไม่ถ่ายมันนะมันถ่ายเฉพาะพระ ถ่ายเฉพาะพระนะครับไอ้พระนี่ก็ไปเล่นสนุกเลยนะฮะเล่นสนุกเลย โอ้โหดูคลิปแล้วมึนหัวครับดูคลิปแล้วเยอะเลยครับดูคลิปแล้วมึนหัวนะครับ เดี๋ยวองค์ไหนไม่สึกนะเดี๋ยวผมจะเอามาด่าเรื่อยๆเนี่ยนะครับ พระเนี่ย ถ้าเคารพ ถ้าเราเคารพศรัทธาเนี่ยแม้แต่คนร้ายมือปืน หรือคนออกจากคุกมาบวชเนี่ยเรายังกราบได้สนิทใจเพราะเราเคารพนับถือพระเหลือง แต่ไอ้พระที่รู้ตัวว่าปาราชิกแล้วไม่ยอมสึกเนี่ยนะครับ ไอ้พวกนี้ต้องมีมาตรการลงโทษระเบียบสำนักสงฆ์ มันยังอ่อนแอ และเวลาท่านไปวัดนะ วัดที่มันเป็นพุทธพาณิชย์นะที่ตั้งตู้บริจาคเป็นร้อยตู้นะ ท่านอย่าไปทำบุญครับ ท่านเข้าไปกราบพระพุทธรูปในวัดเฉยๆ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนจะยี่สิบบาท และอันอื่นท่านไม่ต้องทำบุญเลยครับไม่ต้องไปทำครับ มันเป็นรายได้ที่ มันตั้งกันนะ ผมยกตัวอย่างวัดนะครับมันจองเลยว่าหลวงตานี้ตู้นี้หลวงตานี้ตู้นี้มัคคทายกนี้ตู้นี้ มันเข้ามันไม่เข้าวัดครับอะไรก็ หรือสำนักพุทธออกระเบียบมาเลยว่าวัดหนึ่งเนี่ยให้มีแค่หนึ่งตู้บริจาค นะครับและตู้บริจาคเนี่ยเวลาไขมาเนี่ยได้เงินเท่าไหร่ ได้เงินเท่าไหร่ ต้องเอาเข้าบัญชีวัด ใครเอาไปใช้ประโยชน์นะครับหักค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ใครเอาไปใช้ประโยชน์โดยมิชอบ ต้องจับติดคุกติดตาราง ท่านรัฐมนตรีพี่สุชาติ นะครับพ่อของคุณมดดำ เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่คุมสำนักงานพระพุทธศาสนา ผมว่าจัดระเบียบสักทีเถอะครับ มัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแล้วเดี๋ยวมันจะถึงยุคเสื่อมสลาย พี่สุชาติผมขอความกรุณาพี่โดยส่วนตัวก็รู้จักเคารพนับถือกันนะครับจัดการเรื่องพระนี่สักทีเถอะ นะครับ พระที่ประพฤติผิด ผิดจริยธรรมนะครับ ผิดจริยธรรมถ้าข้าราชการเขาเรียกผิดจริยธรรมแต่พระวินัยมันสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ นะครับ ดูมันมันเสื่อมมันเสื่อมมากๆเลยครับมันเสื่อมมากๆเลยจัดการทันทีนะครับ คนอย่างอีสีกากอฟเนี่ย แม่ มันน่าจะมีสักสิบคนนะจะได้สึกให้ทั่วประเทศเลยเพราะอีกอฟคนเดียวมึงก็ล่อเข้าไปกี่ผัวแล้วก็ไม่รู้ นะครับ ทำไม ท่านถามว่าทำไมสีกากอฟถึงจะต้องจับพระ มันมีได้หลายผัวไง พระนี่มัน เงินดี แรงไม่มีเวลาน้อยถ้าอยากจะเลิกก็แค่มันบอกเลิกไอ้พระก็ไม่กล้ามาหงองแหงแล้วเพราะกลัวเรื่องไถเงินก็ง่ายนี่อีก๊อฟมึงถึงเลือกพระไง มึงถึงเลือกไงนะครับ มันจะให้มาตอนไหนก็ได้พระเนี่ยต้องรอญาติโยมแม่หลับหมด นะครับรอพระลูกวัดหลับหมดถึงจะออกนะครับ เออจริงๆเลยกูบาปกรรมเอ้ยอีกอบเอ้ยมึง อีนี่มึงชื่ออีนางอะไรวะใน พระพุทธศาสนาที่บอก จะทำลายพระพุทธเจ้า แล้วก็ไปบอกว่าท้อง เราก็ไม่ค่อยเข้าถึงแก่นพระพุทธศาสนาซะด้วยนะฮะมา แต่ว่าพระอย่างนี้เอาไว้ไม่ได้ครับ
ลูกค้าจะกลับบ้านขอถ่ายรูป
ได้ถ่ายรูปได้เลยมาเกิด
เชิญเลยครับถ่ายรูปเชิญเลย
จินมาวิกาอีนางจินมาวิกาใช่ไหมอีก๊อฟ มาเจอ มาลูกมา
ได้เลย
มา
เอากล้องเปิดกล้อง
อ่ามากี่ขวบเนี่ย
ห้าขวบครับ
โอ้ เอามา มา เจอ
เขาไปถ่ายรูปก่อนได้เลยนะคะ
เอ๊ะครับสวัสดีครับ
คนคือว่าคนหายไป
ไอ ท่านถามว่ามันไม่กลัวเวรกรรมมั้งเหรอ โอ้ยมันอิมานวิการนี่มันไม่กลัวแล้วครับเพราะว่า ผมว่าผู้หญิงเนี่ย มันต้องตำหนิพระนะ มันต้องตำหนิพระนะ ตำหนิพระเพราะว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คนเคารพทั้งจังหวัดทั้งประเทศแล้ว และคุณไปทำตัวอย่างนั้น คุณไปทำตัวอย่างนั้นมันไม่เข้าท่าเลยนะครับ ไปให้ อีสีกากอฟมันหลอกทั้งทั้งที่มันก็ไม่ได้ว่าคน มี พิธีการอะไรผมว่าเขาคงเป็นเวรเป็นกรรมกันมาแต่อดีตชาติมากกว่านะ มาเนี่ย แต่มึงอะบาปเพราะสึกไปก็ไม่รู้ไปทำมาหาแดกอะไรอายุหกสิบกว่า ไอ้เต่า พี่โกช่วยตรวจสอบเส้นทางการเงินของไอ้พระ ชั้นเทพชั้นล่างอะไรที่สึกไปด้วยนะ นะครับ ว่ายักยอกเงินวัดไปหรือเปล่านะครับเอาไปเข้าคุกไปเป็นทีมฟุตบอล รวมกับไอ้แย้มนู่นนะฮะมาเนี่ยนะครับ เงินมันเยอะ มันน่าจะออกระเบียบสงฆ์มาว่าห้ามพระเนี่ยเล่นโทรศัพท์นะ เพราะ ผมก็ไม่ค่อยศรัทธานะพระที่มาออก ติ๊กต็อก บ้าง ยกเว้นว่า กรณีที่จะสอนธรรมะ ก็ให้ลูกศิษย์เนี่ยทำ ลูกศิษย์เนี่ย ถ้าจะเหมาะสมนะตามความเห็นของผมนะครับพระที่จะสอนธรรมะ ท่านอย่าไปไลฟ์ TikTok เองท่านไม่ต้องไปเผยแพร่ธรรมะออกโซเชียลในโลกยุคใหม่แล้วครับดูมันไม่เหมาะสมครับ คือให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายท่านก็อยู่ในม่านจะสอนอะไรจะเทศอะไรอย่างไงมันก็จะดูดีกว่า ตอนนี้พอท่านมีโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยมันก็ไปดูคลิปโป๊เว็บโป๊มั่ง ไอ้พวกนี้ก็ใจแตกพอไปเจอผู้หญิงเข้า อีก๊อฟนี่ผมก็ไม่รู้มันไปทำนมไซส์ไหนมานะมันก็คงจะไปตกไปแต่งมาอะไรมานะครับมาเนี่ยนะฮะ โอ้โห ไอ้พวกนี้บวชตั้งแต่เป็นเณรชีวิตไม่เคยเจอผู้หญิงนะครับเจอเข้าไปก็โอ้โหหลงเหลือเกินนะครับมาเนี่ยนะฮะ เอ้ยเวรกรรมมึงไม่เคยไปเที่ยวผู้หญิงเลยไงมาเนี่ยไปถึงก็บวชเลย ต้องออกระเบียบมาต้องตัดหำทิ้งซะก่อนบวชหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเออ จริงๆเอ้ยกู ผมว่ามันไม่ได้มีแค่นี้แหละครับมันมีเยอะ มันมีเยอะอีกนะครับ ไปแอบได้เสียกับผู้หญิงแล้วก็โดนผู้หญิงไถ ตัวเองก็กลัวเรื่องดังเดี๋ยวโดนจับสึกตอนนี้ก็ต้องหลอกชาวบ้าน เอาเงินชาวบ้านมา ใครเข้าวัดทักเลย โยมดวงโยมจะถึงฆาตนะ ชิบหายแล้วเราก็ใจไม่ดีบอกดวงถึงฆาตต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์เป็นเงินเท่านั้นเท่านี้อย่างนี้นะครับเอาเงินไปแล้วรวบรวมส่งไปให้อีกอฟใช้ แล้วก็ไปทัก นะครับ แม่จริงๆอ่ะกูแล้วหมดศรัทธากับพระกับเจ้าเลยนะมาเนี่ย ผมนี่เป็นพุทธศาสนิกชนนะครับแล้วก็ใจบุญสุนทานนะ ผมใจบุญสุนทาน เดี๋ยวนี้ไม่ถือไม่เข้าวัดถือศีลครับ เอาพระยี่ห้าพุทธศตวรรษเนี่ยองค์เดียวนั่งเจริญภาวนาก็เนี่ยแปะเนี่ยแปะ กล่องนี่ก็แปะครับเนี่ยแปะ แปะมีดก็แปะเนี่ยนั่งเจริญภาวนา นั่ง นั่งลูบไม่ใช้ลูกประคำด้วย นะครับ ลูบมีดอย่างเงี้ยลูบมีดอย่างเงี้ยลูบไปยี่ห้าพุทธศตวรรษเนี่ย ที่ผมศรัทธา เพราะในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นประธานฝ่ายฆราวาสสังฆราชวัดบวรวัดใต้จังหวัดกาญจนบุรีสมัยเป็นสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนิมนต์ร้อยแปดเกจิอาจารย์ที่ดังที่สุดในเวลานั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกสามวันสามคืน องค์หนึ่งก็แค่สี่ใบแดง ดีกว่าไปทำบุญกับวัดไอ้แย้มอีกผมไปทำครั้งละพันละพันล่อไปห้าพัน ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยองค์เดียว องค์เดียวพอ สุขทุกข์อยู่ที่ใจ นะครับเขาเจริญภาวนา คนอื่นเขาเจริญภาวนา พุทโธพุทโธผมไม่พุทโธผมก็ลูบไปผมก็นึกถึงเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายไม่ค่อยจะเหมือนกับนะครับมานั่ง จิตนิ่งๆหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆก็เกิด เดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ตายก็วนอยู่เท่านี้นะฮะวนอยู่เท่านี้ เอ้ยไอ้พระที่สึกๆไปนะโดนอีสีกากอบนะกูว่าความรู้มึงยังดีนะ ไอ้พวกนี้จบปริญญาเก้าประโยคความรู้ยังดีนะ มึงไปซื้อผ้าไอ้นั่นมาปะ ไอ้ผ้าลายพรางแบบเสือเนี่ยนะครับ ห่มแบบฤาษีเลยนะครับห่มแบบฤาษีเลยก็ยังทำมาหาแดกได้นะเออ นะครับยังทำมาหาแดกได้นะครับ ฤาษีมีเมียได้ด้วยนะฮะมาเนี่ยมึงไปเป็นฤาษีเถอะ เพราะความรู้มันดีไงมันจบปริญญาเก้าประโยคนะ นะครับ โอ้ยพระเล่นมือถือนี่ก็แย่ ไอ้พระเนี่ย มันอาจจะต้องจำกัด พระอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าพระเนี่ยมีมือถือ โนเกียกดเข้าโทรเข้าโทรออกได้ เวลาจะรับโทรศัพท์ต้องให้เปิดโฟนด้วยนะพระอะ เผื่อสีกาโทรเข้ามานะครับ อีสีกาพวกไปสึกพระเนี่ยมันก็ต้องตีด้วยหวายแช่เยี่ยวนะ มาเนี่ยมันต้องตีด้วยหวายแช่เยี่ยวนะ อือหือ จริงๆเลยกู แต่โดยส่วนตัวผมจริงๆนะไอ้พระที่ไปได้อีสีกากอฟเนี่ย แต่ละองค์เนี่ยผมยังไม่หมั่นไส้เท่าไอ้เจ้าอาวาสที่ทองหายนะ เจ้าอาวาสอะไรที่ทองหายอะ แล้วก็พูดนักเลงว่าไม่ทำเป็นหมื่นไอ้ทำพวกมึงกระจอกไอ้พวกดูถูกชาวบ้านว่ากระจอกเนี่ยก็ไม่รู้มึงจะชั้นลาดชั้นเทพชั้นเหี้ยอะไรก็อย่าไปสนใจนะครับอย่าไปศรัทธา นะอย่าไปศรัทธาไอ้พวกนี้นะ นี่ตำรวจจะเข้าขอไปตรวจสอบที่กุฏิไม่ยอมให้ตำรวจเข้ากุฏิ ก็คุณไปแจ้งความว่าทรัพย์คุณหายเป็นระเบียบของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตรวจร่องรอยของคนร้าย ผมว่ามันเจตนาแอบแฝงนะไอ้พระองค์นี้นะครับผมไม่นับถือมันแล้วครับใครจะนับถือก็นับถือไปครับ นะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบ โอ้ยสมัยผมบวชนั่นยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ เออมึงก็ว่ากูไปบวชก็ดูไอ้คลิปโป๊ สมัยผมบวชนี่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเลย <coughs> โทรศัพท์มือถือนี่มันเริ่มมามีปี น่าจะปีสาม สามศูนย์มั้งสองห้าสามศูนย์ โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ ผมจำได้ว่าน่าจะปีสองพันห้าร้อยสามสิบ
นี่จะเซ็นว่าไง
อ้าวเซ็นว่าไงนะ ฮะ
แล้วแล้วแต่ท่านเลยค่ะ
ยังไงยังไง
อันนี้จะไปฝากคุณสามี
ไอ้ยังไงนี่เซ็นแล้วเนี่ย สามีชื่ออะไร
วินัยค่ะ
ฮะ
วินัยค่ะ
ให้คุณวินัยนะ
พี่บ้านเป็น เอฟ ซี เสียดายตอนที่ไปม็อบไม่เจอ
อืมอืม อ่ะ อ่ะครับเนี่ย ครับสวัสดีครับ
อันนี้
พระนี่เซ็นแล้ว
เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วโอเคค่ะ
เนี่ยอุตส่าห์ชวนมาด้วย
ช่องนี้ก็ไปเหรอช่องดำก็ไปเหรอ
ไอ้สันหยักบนมีดโบวี่เอาไว้ทำอะไรไว้เลื่อยลูกเอาไว้เลื่อย ไอ้สันหยักข้างบนนะ ที่นั่นน่ะเอาไว้สำหรับเลื่อยกระดูก
ตาลบัวลอย
กระดูกเวลากระดูกสัตว์หรือว่าเนื้อหรือต้นไม้กิ่งไม้เนี่ยเอาไว้เลื่อยหงายใบแล้วเอาไว้เลื่อย แต่ว่า ไอ้ของทำเลียนแบบของทำปลอมก็ไม่มีคมไม่มีอะไรกับเขาแล้วครับ เอาทำไว้เท่ๆ
เราไม่รู้ว่าอ้อมชอบอะไร เราเลือกสักหนึ่ง
บินคดีจอนนี่มือปราบใช่ไหมฮะคดีจอนนี่มือปราบอย่างนี้ครับ อ่า จอนนี่นี่เขายังเด็กอยู่ นะครับจอนนี่ยังเด็กอยู่ ถ้าเปรียบเทียบจอนนี่ตอนนี้อายุน่าจะสี่สิบสี่ปีก็เปรียบเทียบลูกชายผมคนที่สามที่สี่อ่ะ ไอ้จอนนี่เนี่ยอายุเท่ากับลูกชายผมคนที่สี่นะครับ ก็จะอารมณ์วู่วามนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เขาก็มีความเข้าใจพื้นฐานเขานะครับ ว่าเขาลาลาออกตำรวจแล้วจะลาออกตำรวจแล้วนะครับแล้วเขาไม่พอใจ นายกเขาก็เลยไปด่านายกเข้า จอนนี่ไม่ได้ไปรู้รายละเอียดเรื่องระเบียบ ระเบียบวินัยของข้าราชการตำรวจ <coughs> ว่า อ่า กรณีที่กระทำผิดวินัยเนี่ยแม้จะลาออกไปแล้วหนึ่งปีเนี่ยหากทำการสอบสวนภายในหนึ่งปี นะครับ แล้วก็สามารถลงโทษได้ภายในสามปีหลังจากที่ลาออกไปหรือเกษียณไปนะครับนะฮะ ก็จะ แต่ว่าโทษความรุนแรงอยู่ที่คณะกรรมการนะครับที่ไปด่านะครับที่ไปด่านะครับ ตอนนี้ตำรวจเนี่ยทำไมเขาต้องเขียนกฎระเบียบวินัยเข้าไว้ ตำรวจมันเป็นอาชีพที่ถืออาวุธไง นะครับตำรวจทหารแม้แต่ข้าราชการพลเรือน แม้แต่พระสงฆ์ยังมีวินัยเลยนะครับเขาเลยต้องมีวินัยเข้าไว้นะครับจอนนี่ก็โดน โดนเรื่องนี้นะครับเรื่องหนึ่งนะครับส่วนเรื่องที่สองเนี่ย ก็มีการเข้าไปตรวจสอบรีสอร์ทของจอนนี่นะครับรีสอร์ทของจอนนี่ซึ่งไปปลูกอยู่ในที่ของสหกรณ์นิคม ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ที่จริงจอนนี่มันอยู่เงียบๆนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบเดิมนะครับทำมาหากินเปิดค่ายเพลงไปก็คงไม่มีเรื่องแต่พอไปด่านายกเข้า ก็เลยมีเรื่องเพราะเขาก็มองว่าคุณเป็นตำรวจ ชั้น อะไรชั้นผู้น้อยแล้วไปด่าผู้บังคับบัญชาสูงสุด ก็โดนลุมสิครับตอนนี้พี่จอนนี่ก็โดนลุมแต่จอนนี่มันเป็นนักสู้นะครับมาเนี่ย ผมมองว่าเรื่องนี้จริงๆเนี่ย มันก็จะไปเดือดร้อนคนแรก คนที่เข้าไปบุกรุกยึดถือครอบครองที่สหกรณ์นิคมคนแรก เพราะเขากันเขตพื้นที่ป่าเขาไว้เป็นพื้นที่ป่าคนไปบุกรุกคนแรกเนี่ย ลุงกับป้าที่คนแรกเลยไอ้เจ้าแรกเนี่ยคงจะโดนนะครับคงจะโดนโดนลงโทษนะครับแต่โทษจะศาลจะลงโทษขนาดไหนไม่รู้แต่จอนนี่เขาก็ยอมเพราะเขาทำผิดเนี่ยมันต้องรื้อ ผมก็จะสรุปไว้ให้เลยก็ได้ครับว่า อันเนี้ย <coughs> มันก็มีทางออกโดยรื้อ ก็รื้อเลยจอนนี่ต้องไปหาซื้อที่ดินที่เป็นโฉนดนะจอนนี่นะไปหาซื้อที่ดินที่เป็นโฉนดแล้วก็ย้ายมันก็จะเสียหายมันจะเสียหายบ้าง ตรง ตรงที่เป็นปูน หรือไม่ได้แต่ที่เป็นไม้หรือเป็นเหล็กอะไรนี่ยังได้มันก็ไม่เป็นไรฮะมาเนี่ย มันก็อาจจะต้องจบแบบนั้นนะฮะต้องจบแบบนั้น <coughs> เพราะสหกรณ์นิคมมันทำไม่เหมือน แต่ <coughs> มันมีทางออกอีกทางนะ ทำเหมือนกระทรวงเกษตรสมัยท่าน รัฐมนตรีธรรมนัส ร้อยเอกธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีเกษตรเนี่ย ที่สปกเนี่ยแรงกว่าที่สหกรณ์นิคมอีกเขาต้องเกษตรกรยากจนนะ แต่ข้อเท็จจริงทั่วประเทศมันมีการเปลี่ยนมือกันไปหมดแล้ว มันก็เป็นการเปลี่ยนมือกันไปหมดแล้วเพราะเปลี่ยนมือสวัสดีครับ พอเปลี่ยนมือไปหมดเนี่ย เขาก็เหมือนกับนิรโทษกรรม แล้วก็ให้ ไปทำสัญญาเช่ากับสปก เออสหกรณ์นิคมทำอย่างนี้ก็ได้เรื่องไอ้จอนนี่เนี่ย แต่ว่าตัวรัฐมนตรีจะมีไอเดียหรือเปล่าไม่รู้ท่านวราวุธท่านวราวุธก็ลองไปดูท่านธรรมนัสทำดิ ท่านธรรมนัสทำอะไม่ได้ไปให้ในทุนนะ ตอนนี้ การที่จะที่สปกที่ ป่าสงวนที่อะไรยังไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยห้ามไปสร้างรีสอร์ทเลย ต้องทำมาหากินทำการเกษตรอย่างเดียว นะครับอย่างนั้นเขาก็ยังพออนุโลมกัน แต่ลองดูนะครับอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชาวบ้านก็ทำนะครับ นะครับท่านรัฐมนตรีวราวุธลองดูหลักเกณฑ์ดิว่าของกระทรวงเกษตรเขาคิดยังไงทำยังไงนะครับเพราะมันทั่วประเทศหมด ผมก็ไม่อยากให้ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะ มันก็เขาแก่แล้วเมื่อสมัยสี่ห้าสิบปีที่แล้วเขาได้ที่มา เขาหมดเรี่ยวหมดแรงที่จะทำแล้วเขาก็ขายต่อ แต่ถ้าไปคุณไปออกระเบียบว่าไม่ให้เขาขายต่อ นะครับ แล้วมันก็มีจริงครับ ที่สหกรณ์พอจะไปจัดนั่นก็ต้องเสียเงินใต้โต๊ะ สองพัน สามพัน ห้าพัน เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะฮะ มันมีขั้นตอนเยอะใช้เวลาเป็นสิบปีสิบห้าปีถ้าจะทำนะ ก็ทำออกเอกสารให้ชาวบ้านเขาให้มันหมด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 ไปที่ หลักเกณฑ์หาอะไรมากมายนักหนาวะ นะครับ เขาประท้วงกันมาเป็นยี่สิบปีแล้วยังไม่ออกให้เขาเลยนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้ผมขอพักก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์รถจะเอารถให้ เขาไปซ่อมช่างมารอแล้วนะฮะเดี๋ยวเจอกันอีกสักครั้งตอนสักบ่ายสองนะครับนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ